สวัสดีครับน้องๆหัวใจศิลปินทุกคน และในวันนี้พวกเราจะมาวาดแมวกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย Let's go ขั้นตอนแรก วาดวงกลมหนึ่งวง ขั้นตอนที่ 2 วาดสามเหลี่ยมสองอันทำเป็นหูแมว ขั้นตอนที่ 3 ขีดเส้นโค้งคั่นระหว่างหูแมว ขั้นตอนที่ 4 เติมหน้าตาให้แมวตามใจชอบ ขั้นตอนที่ 5 เติมหนวดแมว ขั้นตอนที่ 6 วาดลำตัวแมวด้วยเส้นโค้ง ขั้นตอนที่ 7 วาดเส้นโค้งสองอันทำเป็นขาแมว และขั้นตอนสุดท้าย วาดหางแมวด้วยเส้นโค้ง และเมื่อวาดเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็สามารถระบายสีให้สวยงามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ